ครับมื้อนี้ก็เอาแซ็กมาซ่อมนำครูน้อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเห็นนะครับพี่น้อย พี่น้อยอันเฮ็ดอันอันใดมันแหน่ครับกับตัวแซ็กของผมมื้อนี้ครับ เดี๋ยวนะ
อันนี้ก็ซ่อมแล้วเนาะซ่อมเรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้อาจารย์แซก เอาแซกมาซ่อม
<laughs>
<laughs> อาจารย์แซกเอาแซกมาซ่อมอันดับแรกครับเริ่มจากข้อก่อน เริ่มจากข้อครับข้อมันหลวมกับได้ใส่เครื่องนะครับ เครื่องถึงรีดข้อเนาะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อืม
นะครับ ตัวนี้ใส่เครื่องมือแบบ เทคโนโลยีของมันครับ อ่าข้อมันหลวมเฮ็ดให้ ลมมันบ่เต็มนะครับลมมันบ่เต็ม ก็เลยขันข้อเรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับตรง octave มันเป็น gap ก็คือว่ามันมันมันหลวมแล้วก็ ไอตัวยางร่องเนี่ยมันหายไป
ครับ
ตัวยางร่องมันหายไปก็เลย ตัดใส่ไม้ครับตัดใส่ไม้บ่ให้มันเกิด gap แล้วก็
อืม
octave นี่มันสปริงมันแน่น
ครับ
มันแน่นเออสปริงมันมันแข็งเกินไป เฮ็ดให้เวลาปิดเปิดนี่ตัวซ้อนนี่มันมันเหนืด
อ๋อ
อ่ามันเหนืดแล้วมันก็เวลาเขาเป่า เร็วๆเนาะเป่าหมอลำ
ครับ
มันเหนืดแล้วมันมันดีดบ่ทันมันดีดบ่ทันครับเสียงมันดีดบ่ทัน
อืม
แล้วก็ตัวต่อไปมันมี gap มันมี gap อยู่ตัวตรงตรงล่ามา B flat ตัวนี้ B flat เนาะ
ครับ
เป็น B flat กับนิ้วผีนี่แหละ B flat นิ้ว
อืม
มันมี gap นี่นี่มันมี
อ๋อครับ
gap ลองเรียบร้อยแล้ว ลองเรียบร้อยแล้วพอมี gap แล้ว พอมีช่องว่างคือกดปุ๊บติดปั๊บเลย อ่ามัน ต่อไปครับ อ่า อาจารย์แซกบอกว่ามันลงเสียงต่ำมาได้ครับ <laughs> ลงเสียงต่ำมาได้มันเกิดจากตัวซ้อนชาบมันมัน มันมันมันเกิดการเผยอเวลาเขาเปลี่ยนคีย์เนาะ
อ๋อ ครับ
อ่าตัวนี้ที่นี่ปรับจูนแล้วเรียบร้อยแล้ว กับตัว B flat ตัวนี้ ตัว B flat ตัวนี้นะครับตัว F นี่แหละ
อืม
แต่มันเป็นเป็นคีย์หลัก
ครับ
อ่าเป็น B flat มันกดว่าสนิทมันเห็นในตัว B flat ข้างบนเนี่ย ไอ มีช่องว่าง ทีนี้ลมมันบ่เต็มมันก็เลยมันก็เลยลงเสียงต่ำมาได้ แล้วเวลาเล่นเร็วๆเนี่ยเสียงลมมันมันมันบ่เต็มระบบมันก็เลยเฮ็ดให้เสียงบ่ออกดังอีกดังอากจังซี่ล่ะเนี่ยแม่นบ่
<laughs> แม่นครับ
ดังอีกบ่
กัดปิกอยู่เรื่อยครับ <laughs>
เออกัดปีกเออเขาเอิ้นว่ากัดปีก อ่ากัดปีกนะครับก็ อ่าก็มีเสียง harmonic แล้วเรียบร้อย
อืม
อ่าเรียบร้อยครับ
พร้อมออกสนามรบแม่นบ่
โอเค พร้อมพร้อมไปรบ
<laughs> โอเคครับ
<laughs> พร้อมไปรบครับโอเคครับไปสมีครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับพี่น้อยครับ